สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดคู่สุดท้ายในคืนนี้นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณปฐมภพอินบำรุงและผมอัชวงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายนะครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเกมเริ่ม
Wood.
โดนฉกได้
Odegaard.
เติมมาใหม่ มาก็ซัดเลยครับ บอลฉลับ
โอ้โห ครั้งแรกของเกมนี้กันเลยนะครับ
เคลียร์แล้วครับ ยังได้ครับ หลุดมาตรงนี้ ก็โอ้โหจะไม่ได้ครับ ลูกนี้สวยแล้วไปต่อได้ซัด โอ้โหลูกนี้ว่า
สวยมากครับแต่ว่ายิงแบบไม่สำเร็จ
ทิ้งมาข้างหน้า
Odegaard.
ซัดเลยครับโดนเสาโอ้โหยังไม่ได้
Saka.
แล้วย้อนมา บรรจงซัด ไม่หนักหน่วงเท่าไหร่ ลุ้นเอาประตูขึ้นนำนะครับ
Right!
โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ
ลูกนี้ถือว่าน่าเสียดายเหมือนกันนะ
ออกมา ผ่านได้ ซัดเอง ต้องปัดทิ้งเลยครับโอ้โห
Aina.
ข้างหน้า
Arsenal clearly seem
จบครึ่งแรกแล้วครับ บรรจง ได้ขึ้น โอ้โหมันหนาไปครับว่า
Hudson-Odoi.
กลายเป็น โดนไม่ดีเท่าไหร่นะครับ
เอาริมเส้น ดีลูกนี้ ตรงตัวครับ
Obvious that the plan is to try and get their passing game going again, but not with that lack of quality. Hudson-Odoi!
ยังไม่ได้ครับ
Nottingham Forest just served up a reminder of how good they can be on the break. Their method is clear. Aina.
มาตรงนี้ สุดท้าย ไม่ดีพอครับ
Wood.
อย่างน้อย ได้ขึ้นมาแล้วจบนะครับแม้ว่าจะไม่เข้ากรอบครับ
Gibbs White. Now it's Wood. Hutchinson!
วางเท้าเร่งตัวเองมากไปหน่อยเองนะครับ
Gyökeres. Saka.
ได้ช่องยิงมาแล้วก็ ไม่พลาดแล้วครับ 1-0 ขึ้นนำเลยครับโอ้โห
โอ้โหประสานงานกันได้สวยมากครับ
Descartes. Madueke.
จีใส่ แล้วซัดเลยครับ โอ้โหยังไม่ได้ ครับ
โอ้โหจ่ายช่องที่เรียกว่า เหลือเกินเหนือความคาดหมายจริงๆครับ
Luis.
ทดเวลาแล้วครับ ซัดเองครับ เกือบแล้วครับ จบแล้วครับเฉินกันแบบสนุกเลยครับ
โอ้หืดจับกว่าที่คิดครับ
วันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ